ที่เราบอกรักไป ไม่รู้ว่าแกไม่ได้ยิน หรือแกไม่ได้รัก การตรวจการได้ยินคืออะไร การตรวจการได้ยิน เป็นการตรวจการทำงานของหูและระบบโสตประสาท เพื่อตรวจเช็คว่าระบบการได้ยินของเรายังทำงานปกติดีอยู่หรือไม่ มีปัญหาอยู่ที่ตรงไหน หากตรวจพบว่าเรามีความผิดปกติของการได้ยิน ก็จะทำให้เราสามารถหาวิธีการป้องกัน รักษาและดูแลการได้ยินของเราต่อไปค่ะ โดยปกติแล้วระดับการได้ยินของคนเราจะอยู่ที่ -10 เดซิเบลถึง 25 เดซิเบล แต่หากมากกว่า 25 เดซิเบลขึ้นไป เราจะถือว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น ความผิดปกติของการได้ยินมีตามนี้นะคะ ระดับหูตึงเล็กน้อย ก็คือมีการสูญเสียการได้ยินที่ 25 เดซิเบลถึง 40 เดซิเบล หูตึงปานกลาง จะมีการสูญเสียการได้ยินอยู่ที่ 41 ถึง 55 เดซิเบล ทำให้เข้าใจเสียงคำพูดในระดับ 3-5 ฟุตค่ะ หูตึงมาก ระดับการสูญเสียจะอยู่ที่ 56 ถึง 70 เดซิเบล ต้องพูดเสียงดังจึงจะเข้าใจ และมีความลำบากในการรับฟังเสียงขณะอยู่ในที่จอแจ หูตึงรุนแรง ระดับการสูญเสียการได้ยินอยู่ที่ 71-90 เดซิเบล อาจได้ยินเสียงตะโกนในระยะ 1 ฟุต แต่ฟังไม่เข้าใจนะคะ หูหนวกคือ 91 เดซิเบลขึ้นไป ไม่ได้ยินเลยค่ะ แม้จะมีเสียงดังมากๆก็ตาม แล้วใครล่ะที่จะต้องตรวจการได้ยิน คนที่ต้องเปิดเพลงหรือทีวีเสียงดังๆ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเสียงคำพูด ต้องให้พูดซ้ำหรือพูดดังมากขึ้น เพื่อที่จะเข้าใจ คนที่มีอาการปวดหู เจ็บหู หูอื้อ หรือมีเสียงดังในหู หรือคนที่รู้สึกว่าเรามีความผิดปกติทางการได้ยินแตกต่างไปจากเดิม แล้วก็รวมถึงแกด้วยนะ ที่เราบอกรักไป ไม่รู้ว่าแกไม่ได้ยิน หรือแกไม่ได้รัก หากใครสนใจอยากตรวจการได้ยิน สามารถมาตรวจการได้ยินกับเราได้ที่ hearLIFE Hearing Care Center Bangkok ที่อยู่ตามนี้เลยนะคะ